สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเติ้ลรถมือสองปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เติ้ลจะพามาทัวร์ Honda Civic นะคะ เป็นโฉม FB นั่นเองนะคะ มีทั้งปี 13 แล้วก็ปี 2015 เลยนะคะ มีทั้งสีขาวคันนี้แล้วก็เป็นสีเทาด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่คันแรกก่อนเลยนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็น Civic FB 1.8S นะคะ คันนี้จะเป็นปี 2013 นะคะ คันนี้ก็กระจังหน้าสวยๆเลยนะคะ ก็เป็นตัวรถสีขาวมุกด้วยนะคะ สาวๆก็ชอบกันเลยนะคะ สีนี้ คันนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยในหน้าสคบหน้ารถที่ร้านเติ้ลนะคะ จะขายอยู่ที่ราคา 409,000 บาทนะคะ แต่ถ้ามาจากคลิปเติ้ลมีส่วนลดแน่นอนค่ะ เหลือเพียง 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,200 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเติ้ลจะพามาดูบอดี้โดยรอบกันเลยนะคะ ด้านหน้าก่อนเลยเนาะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยน้องก็จะมาในกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ เป็นโฉม FB อยู่แล้วนั่นเองนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อเดิมๆนะคะ คันนี้จะเป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้จัดทรงอะไรมากมายนะคะ ใครที่หา FB สภาพเดิมๆจะเอาไปจัดทรงเองนะคะ คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะคะอ่ะตรงนี้มีแต่ง Kevlar มานิดหน่อยเองนะคะ ในส่วนของภายในป่ะเดี๋ยวไปดูกัน ภายในน้องนะคะ ก็สภาพกริบๆเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะ คันนี้เนี่ยเรือนไมล์แสดงสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ วิทยุต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบเดิมๆนะคะ ก็สามารถต่อสาย AUX เสียบฟังเพลงได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีครีมแบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นตัว S นะคะ เป็นเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นเบาะหนังนั่นเอง อ่ะ ด้านหลังนะคะ ให้ดูเลยว่าสภาพน้องมาค่อนข้างดีเลยนะคะ เป็นรถบ้านเลยนะคะคันนี้ไม่ได้มีการจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ หากตรวจเจอเนี่ยทางร้านคืนเงินถึง 100%เลยนะคะอ่ะมาดูด้านหลังกัน ในส่วนของด้านหลังเนี่ยไฟน้องก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นโฉมของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟแบบนี้เลย ด้านหลังสภาพดีกริบๆนะคะคันนี้เป็นเครื่อง 1,800 i VTEC นั่นเองค่ะ ให้ดูสภาพโดยรอบอีกทีนะคะคันนี้ก็สวยๆเลยด้านหลังข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ แล้วก็ตกแต่งมาเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้ก็สภาพโดยรวมก็คือสภาพดีเลยนะคะคันนี้เนี่ยปกติราคาปกติอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ แต่ถ้ามาจากคลิปนี้นะคะลดทันที 40,000 บาทนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะลดทันที 40,000 บาทเลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,200 บาทแบบตลอดอายุสัญญาแบบ 6 ปีนะคะอันนี้ต้นจะคิดแบบ 6 ปีมาให้ด้วย ค่ะมาต่อที่คันที่ 2 เลยนะคะ ก็จะเป็น Civic FB นะคะ ปี 2015 เป็นตัวเริ่มต้นเหมือนกันเลยกับคันเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าจะได้เป็นปี 2015 นะคะ ตัวรถสีเทาเข้มแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าน้องก็จะเปลี่ยนไปจากตัวเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าโฉมนี้เป็นโฉมที่ minor change มาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เป็นปี 2015 สีเทาสวยๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยให้ดูสคบเลยนะคะ ว่าหน้าร้านเติ้ลเนี่ยขายอยู่ที่ 459,000 นะคะ แต่ถ้ามาจากคลิปนี้เติ้ลลดทันทีให้ 40,000 บาทเลยนะคะ เหลือเพียง 119,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,800 บาท ตลอดอายุสัญญาแบบ 6 ปีเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่แล้วอยากผ่อนไวๆไม่อยากผ่อน 7 ปีนะคะ วันนี้ก็แนะนำมาถึง 2 คันเลยผ่อน 6 ปีเท่านั้น 6,000 7,000 นะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ คันนี้นะคะ สิ่งแรกเลยเนี่ยเติ้ลเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ก็ลงแม็กสวยๆมาให้แล้วนะคะ เป็นแม็กอัลลอยสีเงินแบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็มีในส่วนของกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในเนี่ยก็เป็นในส่วนของเบาะแบบสีเบจนะคะ เป็นเบาะผ้านั่นเองนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าอยู่นั่นเองนะคะ คอนโซลก็จะตัดกับสีเบจกับสีเทาเข้มแบบนี้เลยนะคะ วิทยุเดิมๆเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเติ้ลพาไปดูด้านหลังผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ก็ Civic นะคะเขาก็ไม่ได้แคบอยู่แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลย ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ และอยากได้เครื่อง1,800เนี่ย ก็ตอบโจทย์เลยเดินทางไกลก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าแรงเหยียบแรงอัตราการเร่งของเขาก็คือสุดยอดอยู่แล้วนะคะคันนี้ด้านท้ายในส่วนของด้านท้ายนะคะ น้องคันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นไฟโฉมของปีเขาเลยนะคะ เป็นปี 2015 ก็มาด้วยแบบสวยๆใส่กิ้งเลยนะคะ สีรถก็สวยนะคะ ในวิดีโออาจจะสีจืดไปนะคะ แต่ตัวจริงน้องสวยมากเลยนะคะ เป็นสีเทาเข้มแบบสวยๆเลย ลงกับล้อแม็กคันนี้นะคะ บอกเลยว่าตัดกันได้สวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันเลยนะคะ2คันนี้เนี่ยใครที่ชอบนะคะ Civic เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ มีให้เลือก 2 คันเลยผ่อน 6,000 กว่าบาทแบบ 6 ปีนะคะ แล้วก็ผ่อน 7,000 กว่าบาทแบบ 6 ปีเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลือกได้เลย ใครชอบสีขาวสีเทาเข้มปี 13 หรือ 15 นะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ หรือพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากออกรถกับเติ้ลนะคะ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับ 2 คันนี้นะคะ ก็สามารถแอดมาที่ไลน์บริษัทนะคะหรือจะโทรสายด่วนมาหาเติ้ลเลยก็ได้นะคะ 0971828943 ค่ะ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ contact ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเติ้ลจะทิ้งไว้ให้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย